สวัสดีครับผมวันนี้ช่อง KenDo Model and Toy จะมารีวิวเจ้าหุ่นตัวนี้นะฮะ ก็คือ hulkbuster อันนี้จะเป็นขนาดเขาเรียกว่า Mega Size เลย ตัวนี้ชิ้นนี้เป็นงานจีน เดี๋ยวดูจากขนาดมือผมก็หุ่นนะฮะ ใหญ่มากนะครับผม เทียบกับ เหรียญบาทก็ได้ฮะ นี่ฮะ ขนาดหัวเขาก็ใหญ่กว่าเหรียญบาทแล้วนะฮะ ตัวเบ้อเร่อเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวมา ดูรอบๆกล่องกันก่อนแล้วกัน กล่องก็จะมีหูหิ้วให้ด้วยนะ รอบๆ โอเค ก็จะเป็น มีลวดลาย มีตัวที่ในซีรีส์นี้ทำขาย4ตัวฮะ แล้วก็ มีรูปเจ้าหุ่นนี้รอบๆกล่อง โอเค ดูจาก หน้ากล่องที่บอกวิธีเล่นแล้วก็จะมี นี่นะวิธีปล่อยหมัดตรงนี้ แล้วก็ คงกดเสียงได้มีไฟอะไรอย่างเงี้ยตามสไตล์ โอเค แกะเลยละกัน hulkbuster เนี่ย จริงๆ มันก็คือหุ่นยนต์ที่โทนี่สตาร์คหรือว่าไอรอนแมนน่ะ ขึ้นไปขับเพื่อใช้ บางทีก็ใช้สู้กับฮัก ช่วงที่โดน ความจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าขนาดไอรอนแมนเนี่ย เขาก็คือเขาตัวเท่ามนุษย์ ใช่ไหมเวลาเจอศัตรูตัวใหญ่เนี่ยเขาจะสู้เขาจะเสียเปรียบเขาก็จะเลยสร้างหุ่นยนต์ที่มาแบบ เขาขึ้นไปขับ ในตัวก็จะอยู่ข้างในหัวตรงนี้นะ นี่ถอดไม่ได้กดหัวไม่ได้ เขาก็สร้างหุ่นมาเพื่อเขาจะได้ไปขับ สู้ กับศัตรูตัวใหญ่ๆได้ กล่องก็จะมีพวก ตัวลวดที่เขา ล็อกไว้นะฮะให้หุ่นมันอยู่กับกล่องได้แข็งแรง ไม่หลุดออกมา นี่ มาดูขนาดนะฮะ โหเทียบกับมือผมนี่ เนี่ยผมจับเนี่ย ตัวใหญ่มาก เทียบกับเหรียญบาทอีกทีหนึ่ง ตัวใหญ่มากใช่ตัวใหญ่จริงใหญ่แล้วสวยด้วย มาดู detail กันปุ๊บ ในส่วนของ มุมนี้แล้วกัน ในส่วนของหัวเนี่ยโอเคเนาะก็ขยับได้เงยได้นิดหน่อยหมุนซ้ายหมุนขวาได้ งานก็ เรียบร้อยดีนะฮะ detail หมายถึงแบบพวกลวดลายเนี่ย ชัดเจนสวยงามบล็อกสวย แต่งานสีเนี่ยมันก็ไม่ละเอียดมากเพราะว่าตามราคานะฮะ จริงถ้ามีการทำสีราคาก็จะสูงขึ้นไปอีก บางคนก็อาจจะมาลองหัดทำสีเองแต่ว่าพลาสติกแบบนี้อาจจะทำสียากหน่อยจะต้องใช้สีที่มันเป็นสีไว้ทำโมเดล จริงๆนะฮะแต่ลองดูก็ได้ครับเพราะว่าขวดมันก็ หลักสิบเนาะสีอะเผื่อเอามา paint เพิ่มเติม บางคนก็แค่ทาสีทองเข้าไปก็สวยแล้วนะ ไม่มีโอกาสผมจะลองทำสีตัวนี้ดูแล้วกันเนาะ อันนี้มาดู detail กันอีกทีหนึ่งลายในส่วนหัวสวยงาม ส่วนหน้าอก ส่วนท้อง นะฮะ ส่วนขา โห detail สวยงามมาก ส่วนขา ส่วนแขน โอ้กำปั้นหมุนได้ด้วย แขนนี้ยกได้แค่นี้นะฮะ แขนสองข้าง เหมือนกันยกได้อุ้ยครับ <laughs> หลุด โอเคโอ้ยกำปั้นหลุดออกมาใส่ไงเนี่ย โอเค นี้ดูด้านหลังกัน โอ้ สวยงามนะฮะ มีแค่เรื่องสีที่เขาไม่ได้ทำมาให้แค่นั้นเอง ส่วนลวดลายเนี่ย detail เนี่ย detail ก็คือรายละเอียด เนี่ยฮะอย่างโช้คตรงหัวเข่าอะไรเงี้ย โหทำมาชัดมากถ้ามีสีตัดมาให้เห็นชัดๆหน่อยนะสวยเลย ด้านหลังมีไอพ่นตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นที่ใส่ถ่านนะฮะตัวใหญ่ขนาดนี้น่าจะต้องใส่ถ่าน รู้สึกว่าตัวนี้จะไม่มีถ่านมาให้ ผมขออนุญาตใส่ถ่านเขาเลยแล้วกันนะฮะ ใส่ถ่านข้างหลังก็ต้องใช้ไขควงขันออกมานะฮะ เป็นถ่านขนาด 2A โอเค A ยิ่งเยอะถ่านก้อนยิ่งเล็ก โอเค ติดรางไว้หน่อยปึ๊บไม่ขันน็อตแล้วกันเนาะ ติดไว้เฉยๆ มาเล่นกัน เดี๋ยวดูตรงแขนนี้ก่อนเลยปุ๊บ โอ้กรอกแขนรุดบ่อยเดี๋ยวผมติดแน่นๆก่อน แขนก็พอกดแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ชกได้ หมูชก โอ้แรงอยู่นะ ยิ่งกดเข้าไปแรงมันก็จะเด้งแรงนี่ปึ้ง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 เลย โอเคสนุกเลยอ่ะเอาไว้เล่นกันได้เอาไว้แบบ ต่อสู้กันเบาๆ <laughs> แต่อย่าแรงมากเดี๋ยวหักอันนี้มาดูไฟดีกว่าน่าจะเป็นลูกเล่นสำคัญของตัวนี้ เพราะใส่ฐานตั้ง3ก้อนกดตรงไหนล่ะไฟ อ๋อตรงนี้ตรงนี้ โอเคลองดูเลยเนาะ อ๋อ ไฟมีหลายจังหวะนะฮะแล้วก็เสียงมีหลายเสียง
Hey Thor, pin him down.
โอ้โหเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
Oh yeah, this is power. Thor, lightning strike there, now! Ultron, you're just a cheap copy.
ผมชอบตรงที่มันเป็นไฟสีฟ้าด้วยแหละปกตินะฮะจะชอบเป็นไฟสีแดง
I've got the tech.
ละมุนสวยงามนะสวยงามมาก ตัวเบ้อเร่อเลยทีเดียว โอเคครับผม ก็ประมาณนี้แขนขยับได้แค่นี้แขน แล้วก็หัวแค่นี้แต่ว่าโหสวยงาม สวยงามมาก
Hulk, stop tearing up my armor.
โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะ นี่ก็ใครชอบก็ลองเอาวิดีโอนี้ให้ร้านแถวบ้านดูฮะให้เขาสั่งมาให้เดี๋ยวเขาก็จะบอกราคาเอง ส่วนใครชอบวิดีโอนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกดติดตามช่องกดกระดิ่งมีอะไรให้กดให้หมดเลยยกเว้น กดเลิกติดตามอย่ากด <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ลาเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้าหาตัวอะไรใหม่ๆมา รีวิวกันอีกเนาะสวยๆบ๊ายบายครับผม บ๊ายบายด้วย ไฟที่หน้าอกสัก
Cap, we have to stop Ultron.